เข้าเรื่องตรงๆ นะ GPT สรุปตามข้อเท็จจริง ไม่อ้อม คำตอบสั้นที่สุดก่อน Open quote ถ้าให้ GPT กับ Gemini สรุปความจริง ประเมินความน่าเชื่อถือเป็นเปอร์เซ็นต์ GPT ทำได้แม่นกว่าโดยรวม แต่ไม่มีใครถูก 100% ถ้าไม่มีแหล่งอ้างอิงชัด เปรียบเทียบแบบไม่โลกสวย หนึ่ง ความแม่นยำเชิงเหตุผลโครงสร้าง GPT ดีกว่า แยกข้อเท็จจริง ความเห็น การคาดเดาได้ชัด เห็นช่องโหว่ของบทความหรือวิดีโอได้ตรงจุด ให้เหตุผลว่าทำไมควรเชื่อ 70% ไม่ใช่ 90% ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์นี้มาจากอะไร GPT ตอบได้เป็นลำดับ และสอง ความทันสมัยของข้อมูล Gemini ได้เปรียบ อิงข้อมูลใหม่ กระแสปัจจุบันได้เร็วกว่า เหมาะกับข่าวสด เทคโนโลยีที่เพิ่งเกิด แต่ข้อเสียคือ บางครั้งเชื่อแหล่งเดียวมากเกินไป น้ำเสียงมั่นใจ แม้ข้อมูลยังไม่แข็ง สาม การประเมินความน่าเชื่อถือเป็นเปอร์เซ็นต์ พูดกันตรงๆ แบบผู้ใหญ่ Open quote ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ equally การประเมินเชิงเหตุผล ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ตายตัว Close quote GPT จะบอกแนวคิด เช่น แหล่งข้อมูล หลักฐานซ้ำซ้อน อคติของผู้เล่า การใช้ภาษาโน้มน้าว เปอร์เซ็นต์จึงมีที่มา Gemini มักให้ตัวเลขเร็ว แต่คำอธิบายบาง สรุปแบบฟันธง ข้อมูลพอแล้ว ถ้าเป้าคือรู้ว่าเรื่องนี้ควรเชื่อแค่ไหนและเพราะอะไร GPT แม่นกว่า ถ้าเป้าคือตามข่าวใหม่ ดูภาพรวมเร็ว Gemini ใช้ได้ ทางที่ฉลาดชัดกว่า ใช้ได้จริง อย่าเลือกข้างเดียว ใช้แบบนี้แทน หนึ่ง ให้ Gemini สรุปก่อน ภาพรวม ความสด สอง เอาสรุปนั้นมาให้ GPT ชำแหละความจริง ดูจุดที่สองตัวตอบไม่ตรงกัน ตรงนั้นแหละคือความเสี่ยงของข้อมูล อดีตสอนให้ระวัง ปัจจุบันบังคับให้เร็ว อนาคตเป็นคนที่คิดเองได้ ไม่เชื่อใครง่าย ถ้าคุณมีวิดีโอหรือบทความชิ้นไหนโยนมาเลย GPT จะประเมินให้เป็นเปอร์เซ็นต์ พร้อมเหตุผลแบบไม่อ้อม
หากคุณต้องการให้ AI ประเมินความน่าเชื่อถือ credibility หรือการตรวจสอบข้อเท็จจริง fact checking จากวิดีโอหรือบทความ ต้องยอมรับว่าทั้ง GPT โดยเฉพาะ GPT-4o และ Gemini โดยเฉพาะ Gemini 1.5 Pro มีจุดแข็งที่กินกันไม่ลงครับ แต่ถ้าถามว่าใครให้ความแม่นยำได้ดีกว่า คำตอบขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของข้อมูลที่คุณให้ AI วิเคราะห์ดังนี้ครับ 1. การวิเคราะห์จากวิดีโอ YouTube ในหัวข้อนี้ Gemini มักจะได้เปรียบกว่าครับ Gemini เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google จึงมีฟีเจอร์ที่สามารถดูและฟังวิดีโอ YouTube ได้โดยตรงผ่าน extension ทำให้สามารถจับใจความจากทั้งเสียง ภาพ และคำบรรยาย captions ได้ลึกกว่า GPT มักจะอ่านได้เฉพาะข้อความ transcript ที่เรา Copy ไปวางหรือใช้ปลั๊กอินเสริม ซึ่งบางครั้งอาจขาดบริบททางภาพที่สำคัญไป 2 การตรวจสอบความสดใหม่ของข้อมูล Real Time Facts Gemini เชื่อมต่อกับ Google Search ได้อย่างลื่นไหลและรวดเร็วมาก หากบทความพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน เช่น ข่าวเมื่อเช้านี้ Gemini มักจะดึงข้อมูลมาแย้งหรือยืนยันได้แม่นยำกว่า GPT แม้จะมีฟีเจอร์ Search ผ่าน Bing แต่บางครั้งการประมวลผลข้อมูลล่าสุดอาจจะมีความล่าช้า หรือสรุปผลแบบกว้างๆ มากกว่า 3 การใช้เหตุผลและการจับผิด Reasoning and Nuance GPT GPT 4o มักจะเด่นเรื่องตรรกะครับ GPT จะเก่งมากในการตรวจจับความย้อนแย้งในเนื้อหา Logical Fallacies หากบทความเขียนมาแบบดูดี แต่ตรรกะพัง GPT มักจะชี้จุดตายได้คมกว่า Gemini บางครั้งอาจจะมีนิสัยเกรงใจ หรือพยายามตอบแบบเป็นกลางเกินไป จนทำให้การประเมินเปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือดูไม่เด็ดขาดเท่าที่ควร ตารางสรุปเปรียบเทียบ คุณสมบัติ Gemini Google GPT OpenAI ข้อมูลจากวิดีโอ ดีเยี่ยม เข้าถึงระบบ YouTube โดยตรง ปานกลาง เน้นอ่าน transcript ความสดใหม่ของข้อมูล สูงมาก ใช้ฐานข้อมูล Google Search สูง ใช้ Bing Search การวิเคราะห์เชิงตรรกะ ดี ดีเยี่ยม มีความละเอียดในการจับผิดสูง ความเป็นกลาง ปานกลาง บางครั้งระมัดระวังเกินไป ดี วิพากษ์วิจารณ์ได้ตรงไปตรงมา คำแนะนำ วิธีเช็คให้แม่นที่สุด แทนที่จะถามว่า น่าเชื่อถือกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง AI มักจะเลี่ยงตอบเป็นตัวเลขเป๊ะๆ เพราะมันเป็นเรื่องของความเห็น ให้ลองใช้ prompt แบบนี้ครับ ช่วยตรวจสอบบทความนี้ว่ามีส่วนไหนที่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่เป็นสากลบ้าง และมีจุดไหนที่มีอคติ bias หรือไม่มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน โปรดระบุเป็นข้อๆ สรุป ถ้าเป็นคลิป YouTube ให้ใช้ Gemini จะแม่นยำกว่าในแง่เนื้อหา แต่ถ้าเป็นบทความวิชาการ หรือบทความยาวๆ ที่ต้องการการจับผิดเชิงตรรกะ GPT 4o มักจะทำได้เข้มข้นกว่าครับ